สนับสนุนโดยมาจิกเซรั่มผิวอ่อนเยาว์ด้วยมหัศจรรย์สาหร่ายหิมะสีแดง GMM Z Stream ที่สุดแห่งความบันเทิงเหนือจินตนาการ ช็อปสินค้าในสไตล์ศิลปิน fuseshops.com
ดิฉันขอพูดตรงๆเลยนะคะ ดิฉันเนี่ยคิดว่ามิราจคือคุณวาเนสซ่าค่ะ
จะเอ
อุ้ย <laughs> ต้นกล้ามาทำอะไรครับ
๋ พี่วาทำอะไรอยู่ล่ะครับ
กำลังทาเซรั่มอยู่ครับจะนอนแล้ว
โอ้โห มิน่าล่ะ ผิวเด้งคอลลาเจนปัง
ปากหวานนะเนี่ยแล้วยังไม่นอนอีกเหรอครับ
จะมา good night พี่วานะครับ
โอ้โห อยู่นี่เองตัวแสบ มากวนอะไรพี่วาเขาหรือเปล่าไปนอนได้แล้ว
อ๋อไม่ได้กวนหรอกค่ะเขามา good night เฉย
Good night ครับพี่วา
ครับ good night ครับ
คุณนายนะครับ
ฝันดีนะคะ
ไป นี่แหละครับ
โห สวยมากเลยนะคะ อากาศก็ดีดี ว่าเคยมาเขาใหญ่บ่อยนะคะแต่ ไม่เคยเห็นจุดเหล่านี้เลย มันเป็นที่ unseen ของคุณตินหรือเปล่าคะเนี่ย
ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมคนเขาไม่ค่อยรู้จักจุดนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็ดีแล้ว ที่นี่จะได้เป็นที่พิเศษของเราสองคน
ปากหวานจังเลยนะคะ
แต่ไม่ใช่กับทุกคนนะครับ นี่คุณวาเรามาตรงนี้เดี๋ยวผมใช้ด้วยเลย
อะไรนะคะ
คุณวาลองมองตามนิ้วผมนะครับ ตรงต้นไม้ใหญ่ๆนั่นนะครับนั่นนะครับไล่ผม
สวยนะคะ มันน่าจะเป็นที่ในฝันของหลายๆคนเลยนะคะว่าไหมคะ
รวมถึงคุณวาด้วยป่ะครับ
ดีนะคะ ถ้าวาจะมีที่อย่างนี้เป็นของตัวเองก็คงจะดีมากเลยอะค่ะ
ผมดีใจมากครับที่คุณวาชอบ
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจ นี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา
แป๊บนึงนะคะ คือ
เอาเลยครับ
แป๊บนึงนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณหาน มีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่เนซ่าค่ะ พี่เนซ่าอย่าเพิ่งตัดสายฮิปโปทิ้งนะคะ
มีอะไรล่ะทำไมต้องเสียงตื่นเต้นขนาดนั้น
พี่เนซ่าฟังฮิปโปพูดให้จบก่อนนะคะ
สวัสดีครับคุณเช พวกเราดีใจที่ได้คุณมาเป็นบกครับ
รับรองไม่ผิดหวังครับผม
นิตยสารของเราควรจะไปในแนวที่ผู้ชายน่าจะชอบ
ก็หวังว่าหัวหน้าครอบครัวคนนี้คงจะทำให้มาราชกลายเป็นบ้านไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ
ดีค่ะ
แล้วคุณเมจิล่ะครับ ถนัดการเป็นบกนิตยสาร หรือแค่อยากจะเป็น
ภาพที่ทำว่ามีเยื่อใย ภาพที่ทำอะไรเพื่อฉัน การแสดงว่าห่วงหวงกัน เธอคิดใช่ไหมว่าฉันคงเชื่อจริงๆในทุกๆถ้อยคำเบื้องหลังแววตาซื่อตรง อ่อนโยนจากเธอฉันรู้ดีหมดแล้ว และไม่เคยคาดคิดมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจมันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ลวงแค่หลอกกันไป แค่นั้น